คุณกำลังตีป้อมหลอนๆกับ อาร์ โอ วี
นี้ ท่าเดียวที่ท้าถึงปืนนะเต้นอีกเต้นอีก
ไปเต้น
โจมตี เอมิลี่
มันเล่นกบมันเล่นกิ้งกบมันเล่นกิ้งกบ
แต่ได้ท่าเต้นกีฬากองไก
คีร่าว่ายน้ำอ่ะนะถ้าเดินแบบ
ท่ากองไก
ขอโทษด้วย
ไม่รู้
กองกอยฮาโลวีนเหรอ ปึ๊บปึ๊บ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
มันไม่อยู่ โดนคีร่าไอ้ทุยผมโดนอ้อย โหดแล้วโหดแล้วเอาวันเอาวันเอาวันสวยสวยสวยเลิศเลิศบอกแล้วอย่ามาลงลูกเอ็ม
ลิงลูกลิง
เลิศ
ลูกชีล่านี่เกิดไม่ได้นี่
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
แต่ถ้าเล่นเล่นลอเรียวก็วิ่งใส่คีร่าเอ้ยทุยคีร่าอีกแล้วอ้อย
มีคนบ้าจี้
หล่อนคีร่าอีกแล้วแต่ก่อนนะหล่อนเป็นลิงนะตอนนี้หล่อนเป็นคีร่า
ล่าอยู่นี่ลิงเอามันลิง
แต่ก่อนเรียกเป็น
มัน
เอาเลยเอาเลยเอาเลยมันไม่มีฟิกสวยสวยสวยเพราะมันเอาเอ็กคิวมาสวยสวย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
สวยสวยเซติก้ายืนคนเดียวเซติก้าโดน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 
ถ้าซีก้าไม่ต้องไปสนมังกร ไปสนมังกรมันจะรักกัน อย่าวิ่งไปหามังกรเด็ดขาด
นี่นี่ตีอยู่นะโอ้เพื่อนตาย
เอาให้มันตามสามี
เอ้ยแต่อ้อยมันไม่ลงอ่ะ เพื่อนไม่ตี
อะไรนั่นน่ะ
เอ้ย ไม่มีอันตีอ่ะยังไม่ตีเลย
ไม่ว่าจะที่ตาย
กำลังไปช่วย
ที่เอาที่อันติใส่หน้ามันเลยเฮ้ยอันติใส่หน้ามันเลย
นี่
An enemy has been defeated.
สวยสวยลิง โอ้โหเลือด
ลิงอะไร
กระป๋อยแค่นั้นเดินสะดุดหินก็ตายแล้ว
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
อะไรจะรักงั้นน่ะ
ผมเล่นเมดผมเงินลงอีกแล้วพี่ชายผมเล่นเมดแล้วไม่จนเอ้ยไม่รวย ไอเอมิลี่อยู่ขวา
มันมาแทง คือหมดแล้ว
ทำไมเล่นเมดได้เงินห้าตลอดอะ ฉันไม่เข้าใจ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดักดักดัก
มัน
สนุกแน่สนุกแน่สนุกแน่
มัน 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 มันมีกบ
ไม่ไม่ไม่ไปไม่ไป
ถ้ากบมันเลือก
ใครก็ได้ตามมาหน่อย ไม่ไม่โดนนะไม่โดนแล้ว
สวยสวยสวยมามาล้วงมาล้วง
โจมตี เอมิลี่
คุ้มคุ้มคุ้ม คุ้มคุ้มไม่คีบเพื่อนด้วยคุ้มคุ้ม โอ้พี่ใจโอ้
คุ้มคุ้มคุ้มอยู่ด้วย
ผม พี่ใจขี้ผม
เลือดด้วยอือ
กำลังไปช่วย
ใจขี้ผมมุม
เลือดป้อมด้วยอ่ะ
Hmm. Pull yourself
ผมมันมา
เอาไหมบัฟแดงบัฟ
together.
ไปทาง
ฟ้ามันเอา
มึงไปทำไมก่อน
เอาบัฟฟ้ามันไหม อ้อยฟาร์มอยู่
ว่า ไม่มีสกิลเมื่อกี้โทษทีเพื่อนไปกบกบกบ ยกยกยก ครึ่งหลอดครึ่งหลอดอ้อยมาโหดแล้วโหดแล้วยังไม่ติด
มาแล้วมาแล้วมา
อ้อยติดแล้วอ้อยติดแล้วอ้อยติดแล้ว
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ตีหลังแล้วตีหลังแล้ว พี่เลยดิ
ยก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  ปิ๊ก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 
An ally has been defeated.
สวยยิ่งสวย
An enemy has ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
สวยเพื่อนสวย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 เอามาให้หมดสวยสวย
ยิง
An enemy has been ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เป็นแห กับทีมสู้ๆนะลิงไม่ไปเติมหรอก
I've got an axe to grind.
เราเล่นเดี๋ยวไปเติมนะ
ไปไปเอาในป้อมเลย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 เราไม่รอเราไม่รอ
อืม
เราไม่รอแล้วทำไม
ไปไกล
Legendary!
ในป้อม โอเค กีฬาจะแทงป้อมให้คนแรกแล้วคนที่ตามมาก็จะ
มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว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 อ้อยอ้อยหมายถึงอ้อยมาแล้ว
Team has destroyed a tower.
ที่
โดนอ้อย
ที่เอามันเอามันในป้อมในป้อมในป้อม
เอาคน
ตาม
มาแล้วหมายถึงว่าอ้อยอะมาแล้วเกือบ
ไปแล้วไปแล้ว
อืม
ตายก็คือ
ระวังอ้อยนะลิง ทำไมคิกซี่มันเดินอย่างเงี้ยทำไมคิกซี่มันเดินลากขาอย่างเงี้ย ฟิกเกอร์แล้วฟิกเกอร์
เดินเหรอนะ
Hmm. Pull yourself together.
ระวังนะ มันจะรวบ
เล่นเล่นลิงเล่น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 คีล่ามาแล้วคีล่ามาแล้ว คีล่ายังไปไม่ถึง
เล่นเล่นเพื่อนเพื่อนตายเพื่อน
เล่นเยอะ แหละมาลาด้วย
ตายเพื่อนนั้นเพื่อน
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ที่ที่อยู่นี่ที่อยู่นี่
I've got an axe to grind.
ตาที่แล้วก็ติดกันเกิน
An ally has been
รวบ
แค่ไหนตาที่แล้วก็ซีเรียสตานี้เล่นติดเล่นแล้วเนี่ย
defeated.
ไม่เกมที่แล้วดี
ไม่ออกมาแล้วตัดเลือดอ่ะ
คีล่าไปแล้วหนึ่งเดือน คีล่าไปแล้วหนึ่งเดือนเล่นเล่น
There's no
Your team has destroyed a tower.
มีเสื้อได้ยี่สิบรอบสแต็กได้
ไปไปฆ่ามันเลยฆ่ามันเลยฆ่ามันเลย ใส่มันเลย วิ่งมาตามดูมันเลย
ห้าพัน พี่ชายฟอกเงินปะครับเนี่ย
Legendary!
ฟอกเงินหรือเปล่าเนี่ยห้าพันเนี่ย
Oblivion
พอดีเป็นของสั่งหาริมทรัพย์ทีมมันมาหนึ่งน้อยนิดเดียว
จะหกพันแล้ว เหรอ กบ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 
โอ้ยเราจะแค้นข้าทำไมเนี่ย
กลางอาณาเขตกลางอาณาเขต
เฮ้ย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  ดีมาดีมาเอากบเลยเอากบเลย
ฮะ
เลยเอากบเลย
กบเลย
โอ้ยแล้วเราเล่นอะไร
ป้อมกลางเหอะ ไอ้บ้าไอ้บ้าโดนรวบ
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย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  ไม่แผนไม่ใช่ไม่ใช่หรอ
โดนรวบ
มาแล้ว
ข้าเดินเป็นไรอ่ะ
ก็บอกให้กดเต้นเต้นเดี๋ยวนี้
My rage
อ๋อโดนเพ่งเล็งแค่นี้ก็โดนเพ่งเล็งละ
Ultimate.
แค่เล่นเมดก็โดนเพ่งเล็งละ
ที่เขาขึ้นมา
เมดขาตายด้วยพี่ เจ็ดพันห้าจะรั่ว แบ่งมาสักพันหนึ่งได้ไหม
ไม่
I fight forevermore!
โอ้ยไม่ตึงเหมือนคราวที่แล้วเลยคราวที่แล้วตึงกว่า
เราเอาแทงก็ตายเอาแทงก็ตายเอาแทงก็ตาย
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
หรือว่ามันโดนฮาคิที่มันเลยไม่ตึง ออร่าของคิกซี่
Your team has destroyed a tower.
ระวังมันร่วมนะ
Onslaught.
โอ้ยที่มันอะไรแปลกๆนะ
I've got an axe to grind.
โอ้เขาจะวิ่งหนีข้าทำไม
ใครจะไปเล่นกับพี่เงินแปดพัน
Your team has destroyed a tower.
สอง คนในทีมยังห้าพันกันอยู่เลยแต่ดิงตามไปเนี่ย
มันอยู่กันสามคนเลยนะ
Back.
อยู่กันสามคนเลยนะ
พอกเงิน เนี่ย พี่ชายพี่กันสองคนเลยพี่ชาย จบจงแล้วไปพี่ชายฟอกเงินกันอ่ะ
Your team has destroyed a tower.
ฝั่งสังหารมาซับก่อน
Your team has destroyed a tower.
เหมาเนี่ย ออกไป
There's no way out.
ของโทนี่
ถ้าเราจบไม่ได้เราเล่นยาก
พี่มันเป็นอะไรกับบัส
ถ้าเรายังจบไม่ได้เราเล่นยากจริงนะ
พี่มันเดินเท่าไหร่อย่างเงี้ย เห็นเหมือนกันว่าคิตตี้มันเดินเท่าไหร่
You have been defeated.
เออ
ทำไรเพื่อนเราอ่ะ
เออโอเชต
Enemy has been defeated.
โอเชตโอเชต
Dominating.
โอ้ยอะไรเนี่ย
นี่จะเล่นกันสองคนนะครับลิงกับคีร่าเนี่ย
แบบเราต้องเราต้องกดอันติวิ่งเข้ากำแพง ไม่ต้องตูมาก็ตาย
Legendary!
อืมเวอร์จ้า โอ้โหเริ่มแรงแล้วไอ้ที่ตั้งแต่มีบูสติ๊กขึ้นมานี่นายแรงขึ้นเยอะเลย
Your team has destroyed a tower.
Oh, look. I'm back.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใช้ฟิก
อุ้ย
Legendary!
เกอร์เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ย มีคนหล่อยบ้าน
เฮ้ย เฮ้ย พี่คะแล้วพี่เป็นไรไม่เต้นอ่ะ พี่ชายตอนนี้ไม่ได้ตอบแชทมินเลยยังไม่ได้ตอบแชทมินเลย
ขอบคุณ